นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศนะคะของการแจกของช่วยผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ที่ชุมชนห้วยใหญ่พัทยาจังหวัดชลบุรีค่ะ งานนี้ได้เห็นคุณเชษฐ์ สไมล์บัฟฟาโล่นะคะมาช่วยงานเช่นเคย พร้อมกับอุปกรณ์ใหม่ค่ะเขามีตู้ฆ่าเชื้อนะคะ ซึ่งช่วยว่าจะช่วยในเรื่องของความปลอดภัยในการเข้าคิวรับอาหาร ซึ่งคุณเชษฐ์นะคะก็โพสต์ใน Facebook ส่วนตัวว่าได้ร่วมมือกับ Labish Communication องค์การนะคะสื่อสารด้านขยะค่ะทำโครงการตู้ฆ่าเชื้อเพื่อประชาชนนำตู้ฆ่าเชื้อไปมอบนะคะแล้วก็ให้ยืมใช้ในงานต่างๆ เพื่อความปลอดภัยของผู้ร่วมงานค่ะ เช่นในการแจกของให้กับชาวชุมชนห้วยใหญ่ ก็ได้ใช้ตู้ฆ่าเชื้อเช่นกันนะคะ นอกจากนี้ค่ะคุณเชษฐ์ยังมีโครงการผลิตชุดป้องกันหรือชุด พี พี อี ทำจากพลาสติกที่ผลิตจากพืชย่อยสลายได้กลายเป็นปุ๋ยนะคะก็คือชุดเขียวๆแบบที่คุณเชษฐ์ใส่อยู่เนี่ยแหละค่ะโดยตอนนี้กำลังผลิตเพื่อมอบให้กับโรงพยาบาลต่างๆในเดือนพฤษภาคมจำนวนถึง หนึ่งหมื่น ชุดเลยทีเดียวค่ะ